สวัสดีครับ สวัสดีครับร้ายสาระ นะครับ วันนี้ก็ชมพระแบบ ก็ถือว่าไม่ได้ลึกลับนะฮะก็เป็นพระที่ เป็นเอกลักษณ์ พิมพ์นี่เป็นเอกลักษณ์นะครับก็ เขาจะนิยมสร้างพิมพ์นี้นะฮะที่เหลือก็แล้วแต่ว่าจะสร้างในยุคไหนนะครับจะสร้างในยุคไหนแต่ว่าก็จะมีการสร้างพระพิมพ์นี้ อยู่บ่อยๆครั้งนะครับอันนี้เป็นพิมพ์กลีบบัวนะครับเขาเรียกว่าพระกลีบบัว ถ้าเรียกตามชื่อหรือจะค้นในข้อมูลนะครับถ้าจะค้นในข้อมูลอินเทอร์เน็ต นะครับเราก็จะพิมพ์คำว่า พระกลีบบัวนะครับหลังยันหลังยันนะทรหด นะครับพระกลีบบัวหลังยันนะหลังยันนะทรหดนะเขาเรียกว่ายันทรหดหรือยันนะทรหดนั่นแหละ นะครับอันนี้รูปแบบนะฮะก็ แบบนี้นะส่วนมากก็จะเป็นทางสายใต้นะสายเขาอ้อจะสร้างนะครับโดยเฉพาะพระกลีบบัวจะสร้างกันอยู่หลายยุคตั้งแต่อดีตนะครับมาจนถึงปัจจุบัน นะครับแล้วคิดว่าในอนาคตก็ต้องสร้าง พระพิมพ์นี้อยู่เรื่อยๆสืบทอดกันมานะครับแต่อันนี้ตามข้อมูลที่ เขาลงไว้ให้ค้นในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะก็เป็น พระกลีบบัววัดเขาอ้อนะครับตักกศิลาเขาอ้อนะครับก็เขาบอกว่าเป็นยุคกลาง นะฮะยุคกลางก็ไม่รู้ว่าปีพ.ศ.ไหน <laughs> นะฮะเพราะว่าข้อมูลเขาก็ไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับแต่ ผมเข้าใจว่าทางวัดก็น่าจะสร้างแจก เนื่องด้วยวาระสำคัญในการงานบุญงานพิธีอะไรต่างๆนี่แหละเพราะเอกลักษณ์นะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของวัดเขาอ้อเลยนะครับ ผมเคยมีรุ่นหนึ่งที่ท่านขุนพันธ์สร้างที่ เป็นพระกีบบัวแต่จะมีตะกรุด ฝังอยู่ใต้ฐานตรงนี้นะแต่จำชื่อรุ่นไม่ได้ แต่จำชื่อปีไม่ได้เพราะว่าอันนั้นเนี่ยเคยแขวนนะฮะ <laughs> เคยแขวนแล้วก็ มีประสบการณ์เรื่องเหนียวนี่แหละเรื่องเหนียวเรื่องคง นะครับ คือกันเขี้ยวกันงานะหมากัดไม่เข้าพูดง่ายๆนะครับเคยโดนหมากัดแล้วไม่เข้านะครับก็กัดอย่างแรงเลยแหละแต่ไม่เข้า นะฮะคือก็เหนียวนะครับทางสายเขาอ้อก็ออกไปทาง เขาเรียกอะไรวัตถุมงคลส่วนมากออกไปทางเหนียวทางคงอยู่แล้วนะครับบู๊พูดง่ายๆบู๊ <laughs> บู๊แหลกนะฮะเรื่องเหนียวเรื่องคงขนาดว่าท่านขุนพันธ์ก็ยังเขาเรียกอะไรไปอาบน้ำแร่แช่น้ำว่านใช่ไหม อาบน้ำว่านน้ำอะไรเนี่ยปลุกเสกปลุกตนปลุกตัว นะทำให้มีอาคมเข้มขัง นะครับแล้วก็สายวัดเขาอ้อก็นั่นแหละฮะก็เป็นตัก เรียกว่าเป็นสำนักตักกศิลาเก่าแก่ของภาคใต้ถ้าภาคใต้ก็เป็นเขาอ้อนะครับถ้าเป็นภาคกลางก็จะเป็น วัดประดู่ทรงธรรมภาคกลางเนี่ยจะเป็นวัดประดู่ทรงธรรมที่เขาเรียกรวมสรรพวิชาต่างๆ ไว้ที่นั่นไว้ที่วัด ประดู่ทรงธรรมเขาเรียกว่าสายวัดประดู่ทรงธรรมนะครับ ถือว่าเป็นเขาเรียกเป็นยุคแรกๆในการเขาเรียกเป็นศูนย์รวมพุทธาคมต่างๆศึกษาพระธรรมวินัยบ้างพุทธคมด้วยนะครับส่วนภาคอีสานทางภาคอีสานผมก็ไม่ทราบนะ <laughs> ทางภาคอีสานไทยหรือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืออะไรก็เป็นสายสำเร็จลุนหรือเปล่า หรือยังไงผมก็ไม่ทราบนะว่าพุทธคมแต่ตักกศิลาอีสานเขาก็เคยเป็นศูนย์กลางเขาบอกเป็นพระธาตุนาดูนนะสารคามอย่างนี้หรือเปล่า แต่ผมก็ไม่ทราบเนาะเพราะว่าเกิดไม่ทัน <laughs> นะครับก็ไม่ใช่เกิดไม่ทันหรอกผมไม่ได้ศึกษารายละเอียดอะไรเยอะแยะนะครับแต่ว่ารู้คร่าวๆเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นที่นะครับอย่างวัดเขาอ้อนะครับหรือตักกศิลาเขาอ้อเป็นที่รวบรวมหรือเป็นสายเป็นที่ ฝึกนะครับฝึกหรือปฏิบัติธรรมหรือฝึกพุทธาคมนี่แหละนะครับก็อยู่ที่เขาอ้อนั่นแหละนะครับ แม้กระทั่งคนธรรมดาที่จะไปเขาเรียกไปอาบน้ำว่านไปอะไรก็เขาก็จะไปที่กันที่นั่นนั่นแหละนะครับขึ้นชื่อมากนะครับ ประวัติก็โชคโชนไม่ต้องกล่าวถึง ไม่ต้องอะไรเยอะแยะเลยผู้สายเขาอ้อนี่ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า ดีจริงดีจริงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี่แหละนะครับผมส่วนอันนี้นะฮะก็เป็นพระกลีบบัวนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ ของเขาอ้อเลยแหละนะครับนี่อันนี้เป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อดินผงนะเนื้อผงผสมว่านนั่นแหละ ตาม การสูตรการสร้างของวัดเขาอ้อนะครับส่วนมากก็จะเป็น ก็จะมีเนื้อว่านก็จะมีว่านผสมอยู่ด้วยหลายๆรุ่นนะครับผม เพราะว่าคุณว่านคุณยาเนี่ยก็เขาเรียกอะไรมีอาถรรพ์ในตัว นะครับมีคุณวิเศษในตัวอยู่แล้วนะครับยิ่งมาทำการ ผสมปลุกเสกด้วยเคล็ดลับด้วย เขาเรียกนะเคล็ดลับของพระเกจิอาจารย์เนี่ยต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ คุณวิเศษของว่านของยาหรือวัตถุอาถรรพ์นั้นๆก็ยิ่งมี คุณค่าหรือมีพลังนะครับเพิ่มทวีคูณขึ้นมานะครับทำให้ เขาเรียกมีความสำลิดผลมีเขาเรียกมีพุทธคุณขึ้นมาได้แบบเต็มที่กว่าเดิมนะครับ ของทนสิทธิ์แบบธรรมชาติก็ดีนะมัน ก็มีนะครับแบบว่าไม่ต้องปลุกเสกก็ขังก็มีแต่ว่าเอามาปลุกเสกก็ยิ่งจะได้เพิ่มพลังขึ้นไปอีกอะไรประมาณนั้นเนาะมันเป็นเรื่องของจิตเรื่องพลังจิตเนาะนะครับมันวัดเลเวลกันไม่ได้ <laughs> แต่เขาก็เล่ามาอย่างนั้นนะครับผมก็เล่าไปตามที่ผมเข้าใจนั่นแหละหรือใครเข้าใจอย่างไร ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับนี่นะครับพิมพ์ทรงประมาณนี้นะครับนี่ นะครับก็ตามข้อมูลที่เขาลงไว้ที่เราไปค้นก็ออกทาง วัดเขาอ้อนะหลังยันณทรหดนะฟังชื่อก็รู้แล้วณทรหด หลังยันณทรหดหรือยันทรหดเนี่ยนะฮะก็ออกไปทาง บูอยู่แล้วนะครับออกไปทางบูอยู่แล้วนะครับส่วนอันเนี้ยราคาก็ไม่ได้ ไม่ได้มีราคานะครับเพราะว่าเนื่องด้วยจำนวนสร้างเยอะหรือเปล่าหรือคนหรือยังไม่มีคนเผยแพร่ข้อมูลแบบว่าแบบเต็ม steam กว่านี้นะครับเขาก็ไม่ได้ลงข้อมูลอะไรเยอะนะหรือว่า เหมือนกับว่า เนื้อหามวลสารในการสร้างอย่างเงี้ย มีอะไรบ้างเกจิคณาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคนเขาก็ยังไม่ได้ทำข้อมูลละเอียดเยอะเพราะจะให้ผมทำข้อมูลคงไม่ได้นะเพราะว่าผม ไม่ได้ลงพื้นที่แล้วก็เป็นพระที่แบบว่า คือไม่ได้มีราคามาก แทบจะไม่มีราคาด้วยซ้ำนะครับก็เราก็ไม่ได้ว่าจะเจาะจงไปสืบเสาะอะไรขนาดนั้นเอาเป็นว่า นะครับข้อมูลที่เขาลงส่วนมากก็จะเป็นของวัดเขาอ้อนั่นแหละสายเขาอ้อนั่นแหละนะครับแล้วก็รับทราบกันเพียงเท่านี้ส่วน พิธีสร้างก็ต้องรอให้ คนในพื้นที่หรือคนที่เขาแบบในพื้นที่นั่นแหละที่เขารู้จักก็ค่อยลงข้อมูลค่อยไปหาอ่านดูเพิ่มเติมนะครับแต่เขาลงข้อมูลกันแค่นี้ นะครับก็ คงจะรับทราบกันแค่นี้ นะครับส่วนพุทธคุณก็จับพลังพระผมก็จับพลังพระไม่เป็นนะฮะก็ว่าไม่รู้ว่าเสกมาขลังได้ขนาดไหนก็ผมก็จับพลังพระไม่เป็นก็ เนาะถ้ามั่นใจก็เช่านะครับถ้ามั่นใจว่าจะดีก็เช่านะมั่นใจ ว่า เขาเรียกอะไรของแท้ <laughs> มั่นใจเรื่องเขาเรียกเรื่องพุทธคุณเรื่องอะไรก็เช่าถ้าไม่มั่นใจเราก็ไม่เช่าแล้วก็ไปเลือกเช่าองค์ที่แบบมีความชัดเจนประวัติการสร้าง มีความชัดเจนก็แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเราแบบเจอแบบ เขาเรียกอะไรอันนี้ผมไม่ได้เช่ามานะอันนี้ผมแถมมาขอแถมเข้ามาคือไปเช่าพระองค์อื่นนั่นแหละ แต่ว่าเห็นมีอยู่ 2-3 อันผมก็เลยขอ เขาเรียกอะไรขอแบ่งมาขอแถมติดมือมาแค่นั้นเองก็มาดูก็เป็นของวัดเขาอ้อแต่ผมเคยมีประสบการณ์กับพระพิมพ์นี้อยู่แต่คนละรุ่นอันนั้นน่าจะเป็นรุ่นไหนไม่ทราบจำชื่อรุ่นไม่ได้แต่จะฝังตะกรุดตรงฐานตรงเนี้ยเป็นกีบบัวอย่างนี้แหละแต่ฝังตะกรุดตรงฐานแล้วก็ ท่านขุนพันธ์ก็ร่วมปลุกเสกด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นแต่ว่าทุกวันนี้ก็ หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> หายไปไหนแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมยังมีแบบสายใต้อีกเยอะอยู่มีพระเยอะอยู่ไม่ได้ว่าต้องกังวลอะไรแต่เคยเจอเคยมีแบบนี้ก็เลยเก็บมาด้วยนั่นแหละมาเล่าสู่ฟังนะครับก็แขวนได้นะครับแขวนได้นะมีประสบการณ์แน่นอนนะสายเขาอ้อ นะครับแต่ถ้าไม่มั่นใจก็ลองไปศึกษาเขาเรียกไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเผื่อมีคนเขาลงข้อมูลเพิ่มเติมให้ ได้ศึกษากันเนาะนะครับหรือ ไม่มั่นใจก็หาพระที่พิธีดีๆนะที่พิธีดีๆก็แล้วกันนะครับ ใหม่ๆแต่พิธีดีๆได้รับความนิยมก็มีนะครับอันนี้ปี 44นะครับสกนะครับเนื้อสัตตะโลหะ อันนี้แต่ก่อนได้มาพร้อมกล่องแต่แกะกล่องออกแล้วก็มาเลี่ยมพลาสติกไว้เพราะว่ากลัว ว่าคนจะมาจับแล้ว กลัวคนมาจับแล้วก็ พระสึก <laughs> ก็เลยชิงเลี่ยมพลาสติกไว้ก่อนเก็บสภาพไว้ก่อนนะครับนี่ แต่กล่องหายไปแล้วนะครับกล่องหายไปแล้วนะครับนี่ หลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อสัตตโลหะอันนี้เนื้อสัตตโลหะนะไม่ใช่นวะนะครับนี่ อันนี้เป็นพระหนึ่งในพระที่พิธีดีนะครับพิธีดีพิธีใหญ่ด้วยสร้างแบบตำรับตำราโบราณเลยนะครับสร้างแบบตำรับโบราณเป็นพระใหม่แต่ว่ามีราคานะครับแล้วก็ราคาก็ขึ้นทุกปีนะครับมีขึ้นมีลงบ้างแต่ลงไม่เยอะแต่ก็ได้ถือว่าเป็นพระที่ได้รับความนิยม อีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ทวดนะครับที่ในบรรดาพระใหม่ๆนะครับอันนี้ออกวัดห้วยมงคลปี44นะครับวัดห้วยมงคล ปีจะมีปี44ปี53แต่ว่ามีประสบการณ์กันเยอะอยู่เหมือนกัน นะครับเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดเนี่ย ไหนนะ เกี่ยวกับหลวงปู่ทวดเนี่ยมีประสบการณ์กัน เยอะเลย นะครับก็ เลือกเช่าที่มั่นใจก็แล้วกันอันใดที่ก้ำกึ่ง ไม่มั่นใจก็ ถ้าชอบก็เก็บได้นะครับเก็บได้ไม่แขวนก็ได้เก็บมาชมมาอะไรอย่างเงี้ยได้นะฮะนี่ อย่างเงี้ย นะฮะ เก็บมาอย่างนั้นแหละ <laughs> นะครับแบบนี้ไม่ได้แขวนหรอกแต่ก่อนแขวนอยู่นะฮะแต่แขวนไปแขวนมาเริ่มมีความลังเล ในความเป็นไปก็ถอดไว้ก็ไม่ได้ต้องซีเรียสอะไรแต่ว่าเราชอบก็เก็บได้ นะครับ ชอบก็เก็บได้นะครับแต่ว่าจะแขวนถ้าไม่มั่นใจก็หาแบบ พิธีดีๆก็แล้วกันนะครับอะไรที่ชัดเจนนะครับนี่ อันนี้สายใต้นะครับพระเกจิสายใต้ก็ร่วมปลุกเสกเยอะนะครับสายหลวงปู่ทวด นะครับก็ร่วมปลุกเสกเยอะสายหลวงปู่ทวดสายเขาอ้อนะครับนะฮะถือว่าเป็นพระดีมีประสบการณ์นะครับอันนี้สวยด้วย นี่เลี่ยมพลาสติกไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เราก็ไปเฉือนห่วงออกใช่ไหม เฉือนห่วงตัวนี้ออกปุ๊บแล้วก็เอาเลี่ยมทองอ่ะทองแท้เลี่ยมจับขอบเลี่ยมจับขอบได้เลยนะครับอันนี้เลี่ยมทองแขวนได้สบายเลยแขวนเดี่ยวเลย นะฮะแขวนเดี่ยวเลยแขวนองค์เดียวเนี่ย <laughs> นะฮะไว้ใจได้เลยหลวงปู่ทวดนี่นะครับเป็นพระที่เรียกเป็นพระโพธิสัตว์นะครับเป็นพระที่ เป็นเลิศทางด้านนิรันตรายนะครับเพราะว่าท่านต้องสร้างบารมีช่วยเหลือสรรพสัตว์ ทุกอย่างบนโลกนี่แหละนะครับก็เรียกเป็นพระโพธิสัตว์เนาะก็เลยนั่งบนฐานบัว สมาธิเพชรนั่งบนฐานบัวดอกบัวเนี่ยนะฮะก็เป็นเรียกเป็นรูปแบบของพระโพธิสัตว์นะครับก็ท่านก็จะช่วยเหลือเขาเรียกอะไร ให้เกิดความอยู่รอดปลอดภัยนะมีประสบการณ์ทุกรุ่นนั่นแหละนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นนี้หรอกแขวนรุ่นไหนก็ได้ขอให้เป็นหลวงปู่ทวดนะถ้าแบบว่าคิดอะไรไม่ออกนี่ คิดอะไรไม่ออกจะหาพระที่คุ้มครองในด้านความปลอดภัยนะฮะ หลวงปู่ทวดไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นจำกัดว่ารุ่นไหนนะรุ่นไหนก็ได้เรามีรุ่นไหนแบบอะไรก็ได้ไม่ต้องเป็นว่าต้องแพงอะไรนะเราแขวนเลยนะแขวนเลยนะครับปลอดภัยแน่นอนเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ย สมัยผมเป็นวัยรุ่นอ่ะสมัยคล้อง <laughs> ไม่ใช่สมัยคล้องพระแรกๆเลยนะพระองค์แรก พระองค์แรกผมที่แขวนคอก็จะเป็น หลวงพ่อคูณ <laughs> แต่ว่า พระที่แขวนแล้วติดตัวของผมนานที่สุดนะที่นานที่สุดแล้วก็แขวนติดตัวไปแบบทำงานต่างจังหวัดไปเดินทางไปหลายๆจังหวัดเนี่ยนะฮะหนึ่งในนั้นจะเป็นหลวงปู่ทวดแทบจะเป็นหลวงปู่ทวดองค์เดียวด้วยซ้ำมั้งที่ผมแขวนติดตัวตลอดนะฮะจะมีหลวงปู่ทวดติดตัวตลอดเลยนะครับไปไหนมาไหนปลอดภัยดีผมมีประสบการณ์เยอะกับหลวงปู่ทวดเพราะว่าผมแขวนตั้งแต่รุ่น ไอ้ห้าแชะ หลวงปู่ทวดห้าแชะ วัดศรีมหาโพธิ์หรือเปล่า รุ่นนั้นแหละนะฮะปัจจุบันหายแล้วห้าแชะ นะฮะแล้วก็หาองค์อื่นมาแทนผมก็แขวนหลวงปู่ทวดแบบ ผมจำไม่ได้ว่าแขวนรุ่นไหน นะฮะแล้วก็ถอดไว้แล้วก็มาเป็นสกนี่ยังไม่ได้แขวนหรอกเพราะว่า หนัก <laughs> โน้เลยหะหนักแต่ว่าเอาไว้แบบนี่แหละเอาไว้เก็บไว้บ้างไว้ชมไว้แขวนนี่แหละนะฮะผมชอบนะครับเอาเนาะพิธีดีนะครับผมก็ แขวนแขวนไม่ใช่ไม่แขวนผมแขวนอยู่นี่ ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนี่ล่ะ นี่หลวงปู่ทวดนี่เห็นไหมองค์เล็กๆต้องไปติดเข้ามาอย่างนี้นะครับเป็นของหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่ง ก็แขวนเหมือนกันครับโอ้หลุดมือ นะครับ ก็ เนาะนะครับอะไรที่ เราชอบเราสบายใจก็แขวนอันนั้นแหละนะครับพระก็จะมีพุทธคุณแบบถ้าเราแบบว่าเกิดเขาเรียกเกิดเดือดเนื้อร้อนใจเกิดเหตุฉุกเฉินอะไร ที่มันไม่ดีนะฮะเราก็ระลึกถึงพระนะพระที่แบบว่าเสกไม่เสกหรืออะไรยังไงก็จะมีพุทธคุณแบบอ่อนๆเพราะว่าพระแต่ละองค์รูปพระแต่ละองค์แม้กระทั่งภาพในกระดาษอะในกระดาษหนังสือในอะไรอย่างเงี้ยนะหรือพระที่ไม่ได้เสกอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าก็จะมักจะมีเทวดาเนี่ยเทวดาอารักษ์เทวดาต่างๆเนี่ยนะเวียนมาดูแล ดูแลฉายาลักษณ์ขององค์พระพุทธต่างๆอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่ควรที่จะปรามาสนะครับแม้กระทั่งรูปพระที่อยู่ในหนังสือ นะครับหรือไม่ได้ปลุกเสกนะครับก็ล้วนที่จะมีแบบบางครั้งก็เทวดาเขาผ่านมาเขาก็ มาดูแลมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เพราะว่าจะมี เขาเรียกอะไรมีพุทธคุณอ่อนๆอยู่ ในพระที่แบบไม่ได้เสกบ้างพระปลอมพระอะไรบ้างเนี่ยจะมีพุทธคุณแบบอ่อนๆอยู่แต่ก็ไม่ได้แรงมากหมายถึงว่า พุทธคุณไม่ได้แรงก็หมายความว่าเวลาถ้าพระที่พุทธคุณแรงๆเนี่ยเวลาเราใช้นะฮะหรือเวลาเราอาราธนาติดตัวบนบานศาลกล่าวบอกกล่าวอะไรเนี่ยนะฮะถ้าพระที่เสกถึงพุทธคุณแรงเนี่ยนะฮะก็จะได้เราก็จะอธิษฐานนะฮะได้สำเร็จได้ดั่งใจได้เร็วแต่ถ้าพระที่แบบว่าเรียกพุทธคุณอ่อนหรือแบบมีพระปลอมพระอะไรที่มีพุทธคุณแบบนิดๆหน่อยๆอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่า เขาเรียกเวลาขอ อธิษฐานอะไรก็แบบว่าไม่ ช้านะหรือเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินอย่างเงี้ยเกิดเหตุเกิดลอบทำร้ายบ้างเกิดอุบัติเหตุอะไรฉุกเฉินบ้างนะฮะก็ทำให้เราแบบว่าจากที่แบบว่าพระพุทธคุณแรงๆเนี่ยจะทำให้เราแบบว่าไม่มีริ้วไม่มีรอยใช่ไหมฮะ ไม่มีเกิดการบาดเจ็บอะไรแต่ถ้าเป็นพระที่พระพุทธคุณแบบอ่อนๆก็จะ ทำให้เราแบบบาดเจ็บบ้างนะฮะบาดเจ็บ ขึ้นมาหรือได้รับผลกระทบแบบมากกว่าพระที่พุทธคุณแรงอะไรประมาณนั้นแหละตามที่ผม ฟังผู้ใหญ่ <laughs> ฟังคนที่อันนั้นเขาเล่ามาเนาะก็ไปตามนั้นเนาะแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะแขวนไม่ได้นะครับผมก็แขวนได้นะครับพระอยู่ที่ใจ นะครับพระอยู่ที่ใจเนาะ นะครับอ้าวโอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับก็ชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ